มาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อย่าลืมนะครับจุดศูนย์กลางของจังหวัดอุบลราชธานีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาธงศรีเมืองท่านจะได้มีโอกาสและกราบสักการะเจ้าคำผงนะครับ เจ้าเมืององค์แรกของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผู้ สร้างบ้านแปลงเมือง ถ้าท่านเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นลูกเป็นหลานของเมืองอุบลนะครับอย่าลืมครับมาสักการะเพิ่น ขอโชคขอพรจากเพิ่นนะครับในฐานะเพิ่นเป็น เจ้าเมืององค์แรกนะครับ นอกจากท่านจะได้มาเที่ยวธงศรีเมืองแล้วนะครับก็จะมี องค์ เจ้าคำผงนี่แล้วนะครับ ประวัติเพิ่น ถือว่าได้สร้างบ้านแปลงเมืองมานะครับในยุคของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ตั้ง บ้านจระแม่ขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาไลยนะครับ และก็ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระปทุม นะครับเป็นพระปทุมวรสุริยวงศ์ นะครับ เป็นเจ้าเมืองคนแรกนะครับแล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนจังหวัดอุบลราชธานีนี่ เป็นราชธานีแห่งเดียวของภาคอีสาน นอกจากนั้นนะครับพี่น้อง ท่านได้มากราบนี้แล้ว ผมก็อยากจะเรียนเชิญท่านไป กราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือศาลหลักเมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศาลหลักเมืองนี่ก็ถือว่าเป็น สถานที่สำคัญนะครับลูกหลาน ชาวจังหวัดอุบลและในภาคอีสานนะครับทำให้มีโอกาสได้ผ่านมาในตัวเมือง ก็ได้ไปกราบสักการะขอพรเพิ่นนะครับนับว่าเป็นสถานที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อย่าลืมมากราบขอพรเพิ่นเด้อนะครับ บางคนเดินทางเป็นมาครั้งแรกมาจังหวัดอุบลราชธานีก็เข้าไปกราบเพิ่นก่อนนะครับก่อนจะไปเที่ยวหม่องอื่น เพราะว่าจังหวัดอุบลราชธานีนี่ถือว่าเป็น มีสถานที่ท่องเที่ยว มากมายนะครับบ่ว่าจะเป็นวัดว่าอารามต่างๆนะครับ เป็นจุดเด่นของ พื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอุบล เมืองแห่งดอกบัวงามนะครับแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษานะครับ ก็มี สถานที่ท่องเที่ยวงามๆนะครับให้ ชาวนักท่องเที่ยวนะครับที่มา จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเป็น แลนด์มาร์คนะครับก็คือเป็นรูปเทียน ตั้งตระหง่านเด่น อยู่กลางธงสีเมืองนะครับถ้าภาพนี้ออกไปสู่สาธารณะต่างๆนะครับก็จะหูเลยนะครับว่าเป็นธงสีเมือง ศรีวิไลแห่ง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับและเป็น ภาพเกี่ยวกับเทียนเนื่องจากว่าจุดเด่นของ จังหวัดอุบลราชธานีนะก็คือ ประเพณีอันหนึ่งนั่นก็คือ แห่เทียนเข้าพรรษานะครับ และมีการแกะสลักและก็ติดพิมพ์นะครับแต่ละปีจะมีการ จัดงานอันยิ่งใหญ่ ให้ชาวไทยชาวโลกนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับได้มีโอกาสมาย่นโฉม กิจกรรมต่างๆที่เป็นฝีมือของชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับกลุ่มวัดต่างๆก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการเอกชนนะครับ เพื่อเพื่อผลิตประเพณี นะครับที่โดดเด่นให้เป็นที่ประจักษ์ทุกๆปีนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับ